สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงอยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองเซเป้บิวตี้ดริง ครบจริงได้ใจต้อง iMobile เท่านั้น
เราเหมือนแบบมีความเชื่อบางอย่างแล้วเราก็อยากจะไปทำตาม ความเชื่อของเรา คือมีแต่ความเชื่อว่าเฮ้ยใช่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไปได้แล้วก็ทำตามมันที่เราเชื่อไปเรื่อยๆ อยากทำสิ่งที่เราฝันให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้คืออย่างน้อยก็ไม่มีอะไรจะเสียวะคิดอย่างเงี้ยขอให้ได้ทำอ่ะ พอเรารู้ว่าเราชอบแบบนี้ปัญหาเกิดมาคือเราจะไปบอกทีมงานยังไงยุทธการของเราเนี่ย
ครับ
ซึ่งกำลังไปได้ดีอันนี้เป็นเรื่องยากลำบากมากเลย
นานไหมกว่าที่จะทำให้รูปร่างเกิดเดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกขึ้นมา
ออกมาได้ประมาณเกือบ2ปีแล้วถึงเริ่มทำครั้งที่1ก็มีเงินทุนอยู่ 400,000 บาทเทหมดหน้าตักเล่น2รอบทีนี้บังเอิญว่ามันดันโดนผลตอบรับออกมาดี
ได้ทุนคืนไหมลงทุนไป400,000
รู้สึกจะไม่ได้กำไรมันคุ้มอยู่แล้วอย่างน้อยตอนนั้นทำให้คนรู้จักชื่อว่า Stand Up Comedy คือเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วล่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ครับและต่อไปนะครับท่านจะพบกับการเดินแบบของนายแบบนางแบบชั้นนำกว่า10ชีวิต โอ้โหหยุดนิ่งแมนสง่างามตึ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 มพอผ่านม่านเข้าไปตึม เฮ้ยแฟงของกูเฮ้ยเอามาของกูเฮ้ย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 
จบครั้งที่1มาผมก็เอาละผมเห็นครั้งที่2อยู่ข้างหน้าเลยรู้ละว่าจะทำยังไงครั้งที่2ก็เล่น12รอบถ้าจำไม่ผิดนะ
จาก 2เพิ่มเป็น12
12ยิ่งทำให้มั่นใจมากขึ้น
ดีใจไหมที่เจอเด็กนอก การไปเที่ยวเดียวๆนะต่างกับการไปเที่ยวเป็นหมู่อย่างนี้คุณไปเที่ยวเป็นหมู่คณะเขาพาไปเที่ยวที่นู่นเที่ยวที่นี่เที่ยวที่นู่นเที่ยวที่นี่พอรถจอดเอี๊ยดขาลงแตะพื้นปั๊บยังไม่ทันสูดอากาศเลยมันเรียกขึ้นไปแล้วไปที่ใหม่โอ้ยสวยดีสวยดีชอบชอบชอบเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปพอขาก้าวลงปุ๊บมันเรียกขึ้นมาอีก
เรารู้สึกไงบ้างฮะ
เฮ้ยเรามาถูกทางเราน่าจะทำต่อนะ
ในระหว่างนั้นเนี่ยมีคนมาจ้างให้พี่ไปโชว์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
เคยลองไปแล้วแล้วก็เอาไม่อยู่
มันเป็นยังไงฮะ
เคยไปเล่นที่จันทบุรีในดิสโกเทคแห่งหนึ่ง เขาอยากเต้นเขาไม่ได้อยากมาดูโอ้โหเล่นๆไปพอกำลังจะเล่าเนี่ยก็มีคนเมาตลกตลกคือเราเล่าทุกจังหวะเล่าจะมีเสียงแทรกขึ้นมาตลกแม่งตลกคนไม่ได้ฟังเราคนจะไปฟังคนเมานึกออกไหมสกัดดาวรุ่งเข้าไปนิดนึงอ๋อพี่ครับ เดี๋ยวจะลงไปคุยด้วยนะครับสักแป๊บนึงเกือบจบแล้วครับพี่เดี๋ยวได้เต้นต่อนะครับหยุดไปมีผู้หญิงมาอีกโต๊ะหนึ่งพุ่งเข้ามา
อ่า
ขอเซ็นหน่อยเซ็นใส่แบงค์เนี่ยในระหว่างที่พูดอย่างนั้นนะทีนี้ปั่นป่วนแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตลกขอเซ็นหน่อย
ในระหว่างที่พูดอยู่
จำได้ตอนนั้นเล่าเรื่องตุ๊กแกเล่าไปเรื่องตุ๊กแกนะเคยเล่าที่กรุงเทพก็เป็นเรื่องที่สนุกมากมันมีอยู่9ตัวเล่าไปได้ประมาณตัวที่3มั้ง ก็บอกกับท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมครับผมขอโทษจริงๆผมขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะผมไม่รู้ผมไปต่อไม่ได้จริงๆครับผมขอโทษแล้วกันนะครับ ก็ผมก็กลับเข้าเวทีไปแล้วผมก็หม่นมากเลยผมก็นั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีนะ รู้สึกว่าแพ้โอ้โหแม่งไม่น่าเลยไม่น่ามาเลยกู เรียนรู้ว่าการแสดงของเรามันไม่เหมาะกับบางที่มันน่าจะเหมาะกับที่ที่มีสมาธิในการ รับชมหน่อยนึง สวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับสวัสดีครับผม
ดีครับ
คุณชูวิทย์มาดูเดี่ยวทุกครั้งหรือเปล่าครับ
แน่นอน
ทำไมคุณชูวิทย์ชอบดูเดี่ยวไมโครโฟนนะครับ
อันนี้ผมไม่ทราบมันเป็นทางออกทางหนึ่งของสังคมนะผมถามว่าคุณมีความเครียดคุณจะไปไหน
จากประสบการณ์ที่เล่ามาหลายๆเดี่ยวเนี่ยครับ มีเคยแบบทำเดี่ยวแล้วจะพาดพิงถึงใครอย่างเงี้ยครับมีจะต้องขออนุญาตเขาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลย
อย่างเอาตัดคุณชูวิทย์มาแล้วก็นั่งพูดกันอย่างเงี้ย
อ๋อคุณชูวิทย์ขอให้ทีมงานโทรไปขออนุญาตก่อนว่าจะขออนุญาตใช้ภาพ
แล้วคุณชูวิทย์ว่าไงบ้างครับ
เอาเลยเอาเลยผมชอบลูกผมชอบแล้วก็เดี๋ยวผมไปดูด้วยอะไรอย่างนี้ไป บ้านพี่ติ๊กตกแต่งในสไตล์ mix and ไม่ match ครับ แกปูวอลเปเปอร์ด้วยกระดาษห่อของขวัญสีชมพู มีเถาวัลย์แห้งๆค่อยๆไต่ขึ้นไปชนเพดาน มีกระรอกแห้งๆโง่ๆเกาะอยู่ตัวหนึ่ง มีหัวกวางเขาควายคาราบาว เจ้าแม่กวนอิมการ์ตูนเซนเซยะนาฬิกาปลอมดอกไม้ปติก
พี่ติ๊กชิโร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันอย่างนี้เนี่ยคุ้นเคยกันเขาชอบมากหลังจากที่พูดถึงบ้านแกไปเนี่ยน้องมูดอด โอ้โหตั้งแต่คุณเล่นผมวะเนี่ยตอนนี้ทัวร์ลงบ้านผมเกือบทุกวันเลยเนี่ย ล่าสุดนี่คุณเชื่อไหมเนี่ยมาเป็นรถบัส ภรรยาพี่ติ๊กก็บอกถ่ายหมดเลยทุกคนเอากล้องมาถ่ายเปิดตู้เย็นถ่ายของในตู้เย็นของอ้อด้วยอ้อยืนกับพี่ติ๊กมองหน้ากันคือบอกว่าทำไมไม่ห้ามอ่ะทำไมไม่ห้ามเขาจะไปห้ามยังไงก็คือมากันเยอะมากแล้วไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยอ่ะอยากถ่ายก็ถ่ายกันให้พอเลยอ่ะถ่ายกันให้พอเลยอย่างเงี้ย วันโนตเล่นตลกให้ดูหน่อย เจอแรกๆผมงงหลังๆมาเราเข้าใจ เจอเราโหดาราดาราตลกดาราตลกเขาดารามาแล้วก็โอ้คนธรรมดาคนธรรมดา
เออ
คนธรรมดา
<laughs>